มาครับผมวิธีเข้าเกมก็ไปแตกไฟล์ในแอปเลยนะครับผมแอป Villager หรือแอปอะไรก็ได้ครับผมแอป Villager ก็เล่นได้ครับผมมา มาลองดูว่าเครื่อง เอ้ยไม่ใช่เครื่องดิเกมเกมนี้นะครับผมมันจะลื่นขนาดไหนโอ้โห สามสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียวแหม รับรองว่าลื่นมากเลยนะครับขอดูปุ่มก่อนนะครับผมโอเคมันก็บอกด้านล่างเนาะ นะฮะ ปุ่มอันนี้ได้ไหมเออได้เฉย โอเค ขอดูปุ่มมาผมลองลองดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างแป๊บ เช็คดูก่อนกด C ปั๊บ โอ้โห อ่า <laughs> อ่า ยังไงดีอ่ะ ไม่ไม่เอาดีกว่า นะครับมา เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ อืม โอเคมีคอมโบด้วยว่ะ ช่างมันนะเริ่มเกมเลยดีกว่า อันนี้ อ๋อปุ่มเหรอ โอเคกดอันนี้ครับผม X อันนี้ C อ๋อ dash เหรอ อันนี้คืออ๋อชาร์จพลังมีชาร์จพลังด้วยป่ะ <laughs> เย็ดเค C C บวกอันนี้ อ่ะลงล่าง โอเค โอเค อ๋อกระโดดขึ้นอย่างนี้เอง <laughs> โอ้โหโคตรสปินเลย <laughs> อ่าโอเคเข้าใจละ ประมาณนี้แล้วกันมา อ้าวกดผิดอีกแล้วโอ้โห โอเค เริ่มด่านแรกผมขอลดเสียงนิดนึง มา ลองเวอร์ชันมือถือดูว่าเห็นเขาเล่นในคอมเก่งกันเลยเหลือเกิน นะครับผมเกมนี้สตาร์ทเลย น่าจะไม่เยอะมั้ง พวกแบบ monster แบบเนี้ย น่าจะไม่เยอะแบบ เต็มจอมั้งเออโอเค X ปึ๊บประมาณนี้โอเค dash เฮ้ยกดสองครั้งก็ได้ไม่ต้องกดสิเอาเฮียอะไรเนี่ย เมื่อกี้ภาพเป็นอะไรดำบือเลย โอเค combo combo ยาวๆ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 เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ้าว ว้า <laughs> ไม่น่ารีบเลยโอ้โหมันก็เกิน คือตัวละครมันบางขนาดนั้นเนี่ยคือแบบปัดเดียวจอดเลยเหรอโอ้โห มันก็เกินไปนะ ตัวละครอะไรจะบางขนาดนั้นเตะ ศัตรูปิวขนาดนั้นโอ้โหอ้าว โอเคเอาใหม่ อ่าเอาเอาเริ่มต้นดีกว่า <laughs> น่าน่าจะไม่บางขนาดนั้นมั้ง อันนี้ก็เกิน คือแบบดอกเดียวหลับเลยคือมันเกินไป normal นะ โอเค ตั้งตัวใหม่ครับ หรือต้องเซตปุ่มมาเนี่ยไปหนึ่ง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อืมอืมอืมประมาณนี้ประมาณนี้เสยเสยกลางอากาศ combo กลางอากาศ combo กลางอากาศ ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดมี X ด้วย โอเคโอเคอุ้ย แล้วมันดูเลือดตรงไหนวะเนี่ย งงมากเลยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย กดลุกลุกสิลุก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  แดดก่อนแดดก่อน โอเคนะครับถ้าใครอยากโหลดไปเล่นก็แนะนำว่าผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปถือไม่เจอก็แนะนำใน Discord เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะโอเคอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะเล่นไปเรื่อยครับผม มันมากคือแบบน่าจะลื่นนะผมเกมนี้เพราะว่าเท่าที่เล่นมาถึงมือถือมันจะร้อนมันก็ยังเล่นลื่นเก้าสิบเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบหกสิบโอ้โหลิ้นพันกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะโหลดก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิมเช่นเคยหรือถ้าหาไม่เจอก็แนะนำ Discord เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอคอมโบยาวๆโอเคจบ